แล้วอันแต่หันตีหันแต่เร็วนี่ก็ตีเป็นตีเป็นมาหยาดน้ำมันเนาะ ตีกาหยาดน้ำค่ะ แล้วก็ตึงตีโยงค่ะ อันนี้เราจะไปกรวดน้ำนะคะ ก็คือกรวดน้ำให้ผู้ที่ล่วงลับ หรือว่าบอกญาติพี่น้องของเราที่ล่วงลับไปแล้ว ประมาณนั้นนะคะ เรากำลังเตรียมนะคะ แต่ยังไม่ครบเนาะกำลังเตรียมนะคะ แล้วก็นี่ กำลังช่วยกันทำค่ะ
แต่ฉันมีโลถ้ามีไฟ
นี่ ในห้องครัวหรืออะไรต่างๆ คนในหมู่บ้านหรือญาติพี่น้องก็กำลังช่วยกันทำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพ่อครัวนะคะ ที่เข้ามาช่วยวันนี้เนาะ ช่วยจัดการเรื่องเนื้อนะคะ เนื้อหมูเนาะวันนี้เราฆ่าหมูแล้วนะคะ เพื่อที่พรุ่งนี้จะเป็นวันที่เริ่มงานแล้ว วันนี้ก็คนในหมู่บ้านมาช่วยกันพรุ่งนี้ พ่อครัวตัวจริงถึงจะมานะคะ นี่ค่ะ ก็เริ่มมีญาติมาแล้วนะคะ แล้วอันที่หันอยู่แต่เร็วนี่เนาะก็เป็นการตึกเคี้ยวข้าวฟืนอยู่ค่ะ เป็นคนในบ้าน มาจอยกันเคี่ยวข้าวฟืนค่ะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นคนในหมู่บ้านนะคะ มาช่วยกันเคี่ยวข้าวฟืนเนาะข้าวฟืนขาวนะคะ เพื่อที่จะเลี้ยงแขกในวันพรุ่งนี้ค่ะ ครัว แล้วอันที่หันอยู่แต่เลวนี่ก็กำลังโยงค่ะ หลังจากที่เราแบ่งทำเรียบร้อยแล้ว ในทุกๆวันตีเมื่อค่ำนั่นน่ะเนาะเฮาโลไลโยงกุกวันค่ะ ทุกๆวันที่ว่าจีค่ะเนาะหลังจากที่เราแบ่งพระธรรมหรือว่าแจกพระธรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วในตอนกลางคืนนะคะ ตอนหัวค่ำเนาะตอนค่ำนะคะ เราก็ต้องมีการอันนี้ที่เชียงตุงเราเรียกว่าโยงนะคะ
นี่มานี่เลย
เมื่อผู้ก่อนที่เป็นวันเริ่มงานวันแรกเดียวค่ะ น้อยๆเลยน้อยๆเลย ก่อนชวนกันมาไห่กองไห่มองแล้วก็มาก่อนที่มีการอือมาดค่ะ วันนี้คือ จะมีการมาอือมาดหรือว่า อะไรอะสวดหมาดเนาะที่ในบ้านนะคะ เราเรียกกันว่าอือหมาดวันดีนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือมาตีกองตีมองกันเนาะตอนนี้ก็ไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวคงจะมาแล้วก็มาอือหมาดวันดีนะคะพรุ่งนี้ก็จะเริ่มงานแล้วนะ นะคะ งานบุญหลังบ้าน อันเนี้ยบ้านบัวแก้ว อันเนี้ยบ้านเขา ห่างกันแค่ไม่เท่าไหร่เองนะคะ แต่เหลียวนี้คนญิงตี้ในหมู่บ้านยังมากันแผวเตอเนาะ ก็คนจายมาแผวตางก็ คนจายไห้กองไปทาค่ะ อันนี้เฮาตี้ฮ้องว่ากองมองเซิงค่ะ เอามาติ๊กๆ เอามาติ๊กๆ
ไม่ฟังเหี้ยอะไรสักอย่าง
อันตี้ปี้ๆ น้องๆ เฮาได้หันอยู่ตะเหลียวนี้เป๋นก๋านอื้อหมาดวันดีค่ะ ถ้าเฮามีกิ๋นมีตาน หรือว่าเฮาขึ้นเฮือนใหม่ หรือว่าเฮามีก๋านงานก๋านบุญอี้สังเนาะ เฮาก็ตี้มีก๋านอื้อหมาดวันดีค่ะ อันนี้ที่ทุกคนได้เห็น ทางเชียงตุงเราจะเรียกว่าอือหมาดวันดีนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะคะ ถ้าเรามีงานบุญเนาะ งานตั้งธรรมหรือว่างานบุญต่างๆนะคะ หรือว่างานขึ้นบ้านใหม่นะคะ เราก็จะมีการมาอือหมาดวันดีนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับงานบุญของเรานั่นเองนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นโคตานค่ะ เฮาตาน ตั้งธรรมเนาะ ตั้งธรรมค่ะ ของปอตุยโนน แม่ตุ้ยแก้วลาค่ะ บ้านหนองมั่นไหลกั่งเจียงตุงค่ะ แต่เร็วนี้ที่หาอยู่แต่เร็วนี้เป็นการอือหมาดค่ะ อือหมาดวันดี เมื่อพูกก็ที่เป็นวันงานเนี่ยค่ะ มื้อนี้เฮาอือหมาดวันดีเนาะ เมื่อพูกวันงานก็ที่มีจังเสินมาเสินทำโคตานนี่ค่ะ แล้วอันนี้ก็ที่เป็นพี่ๆน้องๆเฮาเนาะที่มาในงานค่ะ ตังนอกนี้ก็ที่มี พี่ๆน้องๆในหมู่บ้านมาค่ะ กำลังทยอยกันมาเนาะ อันนี้เป็นหมู่กองหมู่มองค่ะ แล้วก็ที่มีตังนี้แทง เป็นแม่โคค่ะ แล้วอันนี้ก็เป๋นเมื่อปายเจ๊าค่ะ ปายเจ๊าเฮาก็ตี้มาปอกหอผ้าเนาะ เฮาเป๋นลูกเป๋นหลาน เฮาก็โลไลมาจอมค่ะ มาจ่อยกั๋นปอกหอผ้าตี้วัดค่ะ อันนี้ก็คือยามเช้าๆ นะคะ ในวันที่เริ่มงานที่บ้านเนาะ ก่อนที่จะเริ่มงานที่บ้าน หรือว่าตอนเช้าๆ ของการเริ่มงานที่บ้านนะคะ เราจะต้องมาขึ้นหอผ้าก่อนเนาะ หอผ้าอันนี้เขาเรียกว่าหอพระธรรมนะคะ เขาก็ต้องมาขึ้นเนาะ เราคือมาประกอบ เราเรียกแบบนี้เนาะ มาประกอบหอผ้านะคะ เราเป็นลูกเป็นหลานเราก็ต้องมาเนาะ อันนี้คือประเพณีของเรานะคะ อันนี้เป็นหอผ้า หอผ้าขลาดเงินค่ะ หอผ้าขลาดเงินค่ะ ก็ตี้เป๋นสีเงินเนาะ สีเงินสีงามๆ กำเดียวค่ะ เมื่อนี้ ปายเจ๊านี้ก็มีโอกาสได้มาถ่ายก๋านปอกหอผ้าหื้อปี้ๆ น้องๆ เฮาไลตวยค่ะ ฮะ แล้วอันนี้ก็คือเป็นเราญาติพี่น้องหรือว่าคนที่มาร่วมปอกหอผ้านะคะ ก็เรา อันนี้คืองานบุญอย่างหนึ่ง เราก็ใส่เงินที่ตรงนี้นะคะ อันนี้เปิ้นตี้ใส่ตี๋นหอผ้าหรือว่าตังเหนือ ตังเหนือหอผ้า อ๋อ ในนี้อะ หลังจากที่เราเอาเงินใส่หอผ้านั้นเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่รวมกันมาใส่ขันศีลนะคะ เราจะขอศีลก่อนที่จะปอกหอผ้านะคะ ยังไงเรียบร้อยแล้วเขาจะเอาใส่ข้างในนะคะ นี่ค่ะ อ๋อ ติ๊กต็อกเนี่ย ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก
ความเข้ามาละไอ งามอีหยัง งาม งาม งาม
นี่ ข้างในหอผ้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือเงินที่เราใส่เนาะ อันนี้คือเราไม่ค่อยไปเจอสถานการณ์แบบนี้นะคะ แต่พอมาเจอก็คือรู้สึกว่า อ๋อ เวลาตี้เฮาตี้ปอกหอผ้านั้น เฮาก็เอากองเอามองมาให้ในวัดค่ะ ก่อนที่เราจะ ขึ้นหอผ้าหรือว่าจะเอาหอผ้าขึ้นนะคะ เราก็จะเอากลองเอามองมาตีที่ในวัดแห่งนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีการขอศีลก่อนที่จะเอาหอผ้าขึ้นประมาณนี้เนาะ แล้วแต่เร็วนี้ก็เริ่มขอศีลแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มขอศีลแล้วนะคะ เพื่อที่จะเอาหอผ้าขึ้นเนาะ ข้างหลังอันนี้ก็จะเป็นลูกหลานนะคะ
สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสัง
สาธุ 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 นี่ก็ตี้ปอกแก้วค่ะ ตี้ปอกหอผ้าแก้วค่ะ อันนี้ก็เป็นการปอกหอผ้าค่ะ ชวนกันปอกหอผ้าค่ะ เรียบร้อยดีงามแล้วค่ะ แล้วก็เอาผืนไล่มาใส่จอมค่ะ แล้วก็เหลือตกแต่งค่ะ แล้วก็ตี้ปาปี้ๆ น้องๆ เฮากะตวยหมู่กลองหมู่มอง อันนี้ก็จะเป็นภาษาเชียงตุงส่วนมากนะคะ คนในหมู่บ้านจะต้องมาช่วยกันตีกลองนะคะ อันนี้คือพิธี เราจะเรียกว่าทำพิธีปอกหอผ้านะคะ เป็นสิริมงคลอย่างหนึ่งในการทำบุญครั้งนี้นะคะ เราต้องมีเนาะ และอีกอย่างหนึ่งมันขาดไม่ได้จริงๆ ถ้าไม่มีหอผ้าก็จะไม่สามารถตั้งธรรมได้นั่นเองนะคะ ค่ะ แต่เหลียวนี้ อันตี้หันอยู่แต่เหลียวนี้เป็นหมากหม้อน้ำตี้ใส่เจหอผ้า แล้วก็อุปคุตค่ะ อันนี้คือดอกไม้นานาชนิดนะคะ มีความหมายของตัวเองเนาะ มีอะไรบ้างนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ อันนี้เฮาตี้ตัง kengtung เฮาตี้ฮ้องว่า ตับเต่าเนาใน อันนี้ก็คือกางกอน อันนี้ก็คือกาสะลอง ต้นกาสะลอง อันนี้คือ มันก็มีความหมายของมันแต่ละอย่างนะคะ เราจะต้องมีประมาณนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าดอกตับเต่าเนาในนะคะ เราจะเอามาวางแบบนั้นนะคะ ตี๋นหอฟ้า ตี๋นหอผ้านะคะ แล้วก็เราก็จะช่วยกันเปลี่ยนดอกไม้นะคะ นี่ อันนี้คือดอกไม้ที่น้องแก้วจัดเป็นยังไงบ้างคะ จัดดอกไม้ที่หน้าพระค่ะ ตอนนี้ก็คือแบบช่วยกันจัดเนาะ ช่วยกันจัด ช่วยกันจัดว่าอะไรยังไง ควรวางตรงไหนนะคะ บอกได้คำเดียวว่าตอนนี้นี่รู้สึกแบบ อ๋อ ข้าน้อยงง <laughs> บอกคำนี้ว่าข้าน้อยงง ไม่รู้จะทำอันไหนก่อน อันไหนดีนะคะ หลังจากตี้เฮาไปปอกหอผ้าเรียบร้อยดีงามแล้ว เฮาก็ปอกมากินข้าวตี้เฮือนค่ะ หลังจากที่เราไปตั้งหอพระธรรมเรียบร้อยดีงามแล้วเนาะ เราก็จะกลับมากินข้าวที่บ้าน หรือว่ารับประทานข้าวที่บ้านนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นตอนกลางวันนะคะ ก็จะมีญาติพี่น้องมาเนาะ แต่ว่าวันนี้คือแต่ละที่เขาก็จะมีงานบุญกันเยอะนะคะ ก็เลยยังไม่ค่อยมีคนเยอะเนาะ น่าจะตอนเย็นๆ ถึงจะมีคนเยอะนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูสาว สาวบอกว่าอยากจะเข้ากล้อง ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชื่อหอมแก้วค่ะ เอาไปกินค่ะ นี่ สาวเฮามีนั่นนี่ ฮัลโหล
ใส่มือกินเนอร์เนี่ย
กะกะ ใส่เข้าไปลึกๆ ทำให้ยิ้มตลกกันเนอะ วันนี้ก็ นี่ กินข้าวกับช่างนะ
แกงหมากผัก เนื้ออุก ผักกาดโค มานั่ง
โอ้ย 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 โอ้ย
โอ้ย โอ้ย นั่นเถอะ
กินข้าว กินก็เหลียวหวาน โอ้ย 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 ดีลูกติเปิด ติเปิด กินข้าวก็เหลียวอ่ะเอ้ย
กินลูกกันนังเลย
มา มากินข้าวจอมกันค่ะ นี่ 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 อันนี้แกงหมากผักใส่เห็ดหอม อันนี้เนื้อหมูอ่อง แล้วอันนี้ก็เป็นผักโคค่ะ ก็ตี้มีประมาณนี้ค่ะ